ไปต่อกันที่ญี่ปุ่นบ้างครับ ที่กรุงโตเกียวพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า รายใหม่วันเดียวเนี่ยนะฮะพุ่งขึ้นมา หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ คนเลยครับ ถึงต้องย้ำแล้วก็ต้องบอกนะครับว่าคนไทยเนี่ยการ์ดตกไม่ได้ครับเพราะประเทศอื่นการ์ดตกเมื่อไหร่จำนวนผู้ติดเชื้อพุ่งขึ้นเป็นร้อยทันทีโดยรัฐบาลท้องถิ่นของกรุงโตเกียวเปิดเผยนะครับว่าจำนวนผู้ติดโควิด สิบเก้า รายใหม่เพิ่มขึ้นมาในวันนี้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ คนเป็นการพบผู้ติดเชื้อใหม่มากเกิน หนึ่งร้อย คนในโตเกียว สอง วันติดต่อกันหลังจากเมื่อวานเนี่ยก็มีผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเจ็ด รายมาแล้ว จำนวนผู้ป่วยเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องในกรุงโตเกียวนับตั้งแต่การยกเลิกประกาศภาวะฉุกเฉินทั่วประเทศทำให้กิจกรรมกิจการทางธุรกิจกลับมาเดินหน้าต่อ รัฐบาลบอกว่ากำลังติดตามสถานการณ์จำนวนผู้ป่วยที่เพิ่มขึ้นอย่างใกล้ชิดและพร้อมจะประกาศภาวะฉุกเฉินอีกครั้งทันทีหากสถานการณ์ยังไม่คลี่คลาย ทั้งนี้ที่กรุงโตเกียวครับพบว่าเป็นเขตที่มีผู้ป่วยใหม่เพิ่มขึ้นจะเป็นกลุ่มคนอายุ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีที่มีประวัติไปเที่ยวสถานบันเทิงยามค่ำคืนแถวแถวชินจูกุและเขตอิเคบุคุโระซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวยามราตรียอดนิยม รัฐบาลกำลังกระตุ้นให้กลุ่มคนเหล่านี้เข้ารับการทดสอบตรวจหาเชื้อโดยด่วนทั้งนักเที่ยวไปจนถึงคนที่ทำงานในย่านดังกล่าว ขณะที่ยอดติดเชื้อสะสมทั่วญี่ปุ่นครับมีมากกว่า หนึ่งหมื่นเก้าพัน คนเสียชีวิต เก้าร้อยเก้าสิบ คนครับ ไปต่อประเทศประเทศเกาหลีใต้กันบ้างครับทางศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคของเกาหลีใต้คือ เค ซี ดี ซี แถลงข่าวประจำวันพบผู้ป่วยติดโควิด สิบเก้า ในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาเพิ่มขึ้น หกสิบสาม คนหลังจากเมื่อวานนี้มีผู้ติดเชื้อใหม่ หกสิบเจ็ด คนกลายเป็นสถิติสูงสุดนับตั้งแต่ ยี่สิบ มิถุนายนทำให้เขามีผู้ป่วยสะสมขยับขึ้นมาเป็น หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด ราย แล้วผลจากการสอบสวนโรคของผู้ป่วยกลุ่มใหม่แบ่งเป็นคนที่เดินทางมาจากต่างประเทศ สิบเอ็ด คนเป็นการติดเชื้อภายในประเทศ ห้าสิบสอง คนถือเป็นครั้งแรกในรอบ สอง สัปดาห์หรือนับตั้งแต่ สิบแปด มิถุนายนที่เกาหลีใต้พบผู้ติดเชื้อในประเทศเกิน ห้าสิบ รายนะครับ โดยผู้ป่วยสะสมส่วนใหญ่ก็อยู่ในกรุงโซลกับเมืองใกล้เคียง แล้วสัปดาห์นี้ทาง เค ซี ดี ซี ได้เพิ่มการจับตาสถานการณ์ที่เมืองกวางจูซึ่งเป็นเมืองใหญ่อันดับ หก ของประเทศอยู่ห่างจากกรุงโซลไปประมาณ สามร้อยสามสิบ กิโลเมตรเพราะว่าเมืองกวางจูเนี่ยพบผู้ติดเชื้อใหม่ ยี่สิบแปด รายภายในเวลาเพียงแค่ สี่สิบแปด ชั่วโมง ทางนายกรัฐมนตรีของเกาหลีใต้ได้ประกาศยกระดับมาตรการทางสังคมที่เมืองกวางจูเป็นขั้นที่สองจากที่มีทั้งหมด สาม ขั้นนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับซึ่งก็รวมถึงการห้ามรวมกลุ่มนอกเคหสถานเกินกว่า หนึ่งร้อย คนและการรวมตัวภายในสถานที่ปิดอนุญาตได้ไม่เกิน ห้าสิบ คนเท่านั้นนอกเหนือจากมาตรการเดิมที่ต้องทำอยู่แล้วครับทั้งการใส่หน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างรวมถึงการขอความร่วมมือไปยังโรงเรียนสถานประกอบการบางประเภทให้ปิดบริการชั่วคราวก่อนครับ